กับผมไอ้มื้อนี้เพิ่นได้มาไอ้จากประเทศจีนครับไอ้มักซิดาเนี่ยก็สายพันธุ์นำเข้าไอ้จากประเทศไต้หวันมื้อนี้จะให้เพิ่นทดลองซิมเบิ่งนำครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้คือไอ้หงจวนสือไอ้ส่งยนต์น้ำนะครับผมเดี๋ยวจะขออนุญาตให้เพิ่นซิมก่อนนะสวัสดีครับผม
嗯，ขอบคุณค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทดทดลองชิมก่อนนะครับ ว่ารสรสชาติเป็นยังไงครับผม
ชิมแล้วอธิบายเลยนะ
ครับผม
嗯
ท่านท่านนี้ท่านนี้ด้วยครับผม
อ่ะ
嗯，很甜。
อืมอร่อยไหม
嗯，
เอ่อรสชาติเป็นเป็นยังไงครับผมพูดพูดเลยครับผม
รสชาติเป็นยังไงพูดยาวๆไปเลย
哦，只是酸一点点，很爽口，
อืม
很甜，
อืม
吃起来很嗯，那甜甜脆脆酸酸的感觉，很舒服。
อร่อยมากเลยค่ะ
嗯，
แล้วไอ้ฝรั่งฝรั่งที่จีนก็ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็แตกต่างกันกันอย่างไร
ลูกเล็กค่ะ
ลูกเล็กแล้วแล้วรสชาติ
ลูกจะขนาดนี้
好吃。
รสชาติกับ กับ
ฝรั่งที่จีนกับที่นี่อันไหนอร่อยกว่ากัน
嗯，
ครับ
中国没有这么甜，中国有一点酸，
อืม
中国会更酸。中国的呃石榴都是从进口的，它本地的石榴会酸，这里的阳光充足，所以会很甜。
อือฮึ
嗯，
แปลแปลไทยมันเนี่ยมาเป็นจังไง
อ่ะพูด
中国的这样的水果会比较酸，因为这里太阳充足，很热，所以它会更甜。嗯
ผลไม้แบบนี้ที่เมืองจีนจะเปรี้ยวกว่าเพราะที่ นี่ แดดร้อนจึงหวานกว่าเขาบอกงี้
嗯
อ๋อเพิ่นบอกว่าไอ้
ที่นู่นหนาวค่ะ
ที่ที่โนนมันหนาวมันเสียดายอยู่ผลมันเปรี้ยวนะครับเพิ่นว่าไอ้ผมก็ฟังบ่ออกคือกันนะครับเพิ่นเพิ่นแปลให้ฟังนะครับเนี่ยครับครับผมไอ้ประประมาณนี้เนาะครับ
嗯。
หน่วยหน่วยส้มเนี่ยนะครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปไทย
เมื่อนี้กันที่ผ้า พี่น้องมาส้มสวนสวนลุงวี <laughs> ครับผม
ช่องยูทูบไปคุณพ่อข้อมูลท่านโจม
เนี่ย พี่น้องมัน มันมาส้มสวนโอ้สุดยอดพี่น้อง
ไอ้ดกต้นต้นหน่อยๆมันก็ติดติดหน่วยหลายนะถ้าเป็นถ้าเป็นไอ้ฝรั่งนี่นะ
แดด ครับ
กิ่งตอเลยนะพ่อ
ครับผมไอ้บัดเทื่อนี่ผมผมจะพาไปเบิ่งไอ้ไอ้ส่งที่ผมตอนไว้ต้นหน่อยๆมันตอนหลายๆนะครับต้นนึง
ไป ไปชมกันเลยครับพี่น้อง ไปเบิ่งลุงวีที่เพิ่น
ไอ้
ตอนไว้ เป็นไงพี่น้อง พื้นที่นี่ประมาณสองไร่ครับพี่น้องกลาง ตำบลนาส่วงนี่แหละ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับผม
แต่ถ้าไม่คุมฟอยล์
ข้างบ้านครับผม
ไม่ ไม่ ไม่ได้มันมันจะแห้งนะครับผมเพราะว่าแดดแดดมันร้อน ไอ้นี่
นี่หันด้วย
สังเกตเบิ่งคุณพ่อเห็นบ่ไอ้หงจวนสือนี่ต้นมันนะ
หงจ้วนสือนะครับ
หงจวนสือไอ้ ตอบโจทย์นี่อย่างมากแล้วก็ไอ้ข้าราชการนี่มันท่านพ่อนี่เพิ่นเอาไปปลูกหลายแล้วเด้หงจวนสือ
โอ้ต้นต้นเดียวนี่คือดกแต่ครับเนี่ย
แม่น ต้นเดียวไอ้ทุก
โอ้ย
ทุกทุกการแทงยอดครับผมไอ้เมื่อก่อนนี่เขาจะเคยได้ยินฝรั่งกิมจูนะครับผมเขาต้องเล่ใบ เด็ดยอดแล้วก็โน้มกิ่งเพื่อบังคับให้มัน
แตกแตกครับ
ออกหน่วยนะแต่ว่าไอ้พันธุ์นี่มันบ่จำเป็นต้องไปมันดกโดยธรรมชาติครับผม
อืม
ไอ้ทุกการแทงยอดมันสิจะติดหน่วยเบิดเฮาหน้าที่ของเฮานี่เฮาต้องเด็ดหน่วยทิ่ม
อัน อันนี้เป็นเป็นพันธุ์หยังครับลุงพี่
หงจวนสือครับผม
หงจ้วนสือนะครับ
น้องจวนซื้ออืมเนี่ยพี่น้อง
ช่องยนน้ำครับผมตอนนี้
ดกว่าพี่น้องอืมเบิ่งหอเต็ม
เฮาเฮาเฮาเก็บไปไปหลายเลยได้อครับผมเนี่ย
โอ
ในหน่วยของเขานะ
้
หงจวนสือ ไอ้ทุกการแทงยอดเนี่ยเขาจะเขาจะติดหน่วยหมดเลยนะครับผม
ครับ
ทุกยอดเลยนะ
ครับ
เก็บรุ่นหนึ่งแล้วก็ไปต่ออีกรุ่นหนึ่งไอ้มีต้นเดียวเนี่ยมันจึงคุ้มค่านะครับผม
อืม ครับ
ครับผม
มันมันทยอยออกใช่ไหมฮะ
ทยอยออกเป็นที่นิยมนี้อย่างมาก เดี๋ยวขออนุญาตมาเรื่อยๆเนาะครับผมไป ไอ้ทาเขาจะตอนนะครับผมเห็นคือต้นนี้นะครับ
ราคา
แม่นครับผม
ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็มันก็ตอนหลายๆนะครับผม
ท่านราคาคืออินทผลัมนะบ่เรียบร้อยสองร้อยกว่าเป็นจังได
ไอ้ ไอ้ตัวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดเบิ่งตัวมันมีหากอยู่ข้างล่างก็ได้เนาะ
ครับ
ไอ้ขออนุญาตมามามาด้านนี้ก่อนต่อต่อมาเลยครับผม
บ้านเฮานี่ ประมาณอยู่อยู่ประมาณโลละหกสิบบาทนี่ไหวอยู่
ครับแม่นอยู่ครับอัน
หรือองุ่นจังซี่คือกัน
ครับ
หกสิบบาทคันเป็นร้อยสองร้อยแล้วบ่ไหว
บ่ไหวครับแม่นอยู่
โดนๆเขาจะซื้อกินเทื่อนึงแต่ว่าคัน ไหว สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบนี่บ่ซื้อกินได้ซุมื้อ
องุ่นผมก็ปลูกอยู่นะ